สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ สวัสดีวันพระนะคะ เมื่อเช้าไปทำบุญเป็นยังไงบ้างคะพี่ๆคะวันนี้วันหยุดเรามาดูผ้าไหมวันนี้เอ็มเอาผ้าไหมเครืออันปมกับเครือสมอมาฝากเหมือนเดิมนะคะ เป็นผ้าไหมจากอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เอามาปล่อยในราคาเบาๆเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆท่านใดสอบถาม ว่าเมื่อไหร่จะมาก็มาให้ในวันหยุดเลยค่ะ หลายวันไม่ได้ลงให้ชม แต่ว่ายังมีให้ชมเหมือนเดิมนะคะ สามารถสอบถาม หรือว่าแอดไลน์เอ็มได้ค่ะ 0972892539 วันนี้ก็มีงานราคาเบาๆมาให้ชมค่ะ ส่วนมากจะเป็นเครือสมอนะคะ อันงานสวยๆ แล้วก็มีมาให้ชมหลายแบบค่ะวันนี้ แล้วก็มี งานหลุดจองมาด้วย เดี๋ยวเอ็มเปิดผืนแรกให้เลย ใครตามหา สีชมพูหวานนะคะพี่ๆขาผืนนี้สีหวานมาก ลายขอบฟ้าค่ะ งานสั่งทอค่ะ ผืนนี้สั่งทอแล้วหลุดจองก็เอ็มเอามาปล่อยต่อนะคะ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเอ็มทาบตัวให้ดู สีหวานนะคะ ใครตามหาสีชมพู สวยนะคะผืนนี้ ใครสนใจสีชมพูหวานๆงานสามตะกอค่ะ เนื้อผ้านิ่มนะคะผืนนี้ สีหวานค่ะชมพูหวาน ใครที่ตามหาลายขอเจ้าสีชมพูหวานทักแชทเอ็มมาได้ค่ะ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรนะคะ 0972892539 ราคา 2,200 บาทนะคะ เย็บริมอาบน้ำยารวมส่งค่ะ ผืนแรกนะคะ เปิดด้วยลายขอเจ้าค่ะ งานหลุดจองค่ะ เดี๋ยวเอ็มเอาให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ ยังมีให้ชมเรื่อยๆค่ะ ผืนที่สองนะคะ ผืนนี้ มาโทน ม่วงค่ะ เป็นไหมบ้านนะคะ ลายร้อยดาว โทนม่วงนะคะพี่ๆค่ะ ใครชอบไหมบ้าน ไหมบ้านเส้นใหญ่ค่ะ งานทอเครือสมอไหมบ้านนะคะ ลายร้อยดาวโทนสีม่วงค่ะ สีสวยค่ะ ใส่ไปแล้วก็ ชอบโทนนี้ สวยนะคะ โทนนี้สวยไม่เบื่อค่ะ งานออกโทนม่วงนะคะ ม่วงชมพู ลายร้อยดาวค่ะ ไหมเส้นใหญ่นะคะพี่ๆค่ะ เครือสมอ กว้าง1เมตรยาว2เมตรค่ะ งานจากอำเภอชุมพลบุรีนะคะมีเจือยข้างหน้าสีแดงนะคะ ราคาเดิมนะคะยังอยู่ที่โปรเหมือนเดิม 1,690 บาทค่ะตัวนี้เครือสมอนะคะ ไหมบ้านนะคะเส้นพุ่งไหมบ้านส่วนเส้นยืนเป็นไหมจุนนะคะ งานไหมบ้านสวยๆสอบถามได้ค่ะราคาถูกด้วยค่ะ ผืนที่2นะคะเมื่อกี้ เอ็มไม่ได้เขียนไว้ ผืนที่3ค่ะ ไหมบ้านเช่นกันค่ะ เครือสมอนะคะพี่ๆค่ะ เครือสมอ กว้าง1เมตรยาว2เมตรค่ะเป็นลายน้ำไหลนะคะโทนชมพูม่วงค่ะมาแบบหวานๆเลยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสอบถามได้นะคะ 097-289-2539 ลายน้ำไหลนะมีเสน่ห์เอ็มว่ามันไม่น่าเบื่อ ใส่ไปแล้วก็สามารถใส่ ด้านนี้ก็สวยเก๋ไปอีกแบบ มีเจือยทุกผืนนะคะ เดี๋ยวเอ็มทาบตัวให้ดู สวยค่ะ ผ้าหนานะคะพี่ๆค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ เป็นไหมเส้นใหญ่ค่ะถ้าใครชอบงานไหมเส้นใหญ่ก็ สอบถามมาได้นะคะไหมบ้านเส้นใหญ่ ผ้ามีน้ำหนักนะคะพี่ๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่อุดหนุนนะคะรอบก่อนๆขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันยังมีมาหาครูเอ็มเรื่อยๆตอนนี้ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกเอ็มชอบขายผ้าไหมชอบงานผ้าไหม ก็ว่างก็จะมาหาประจำ ไม่ได้เงียบหายไปไหนนะคะบางทีช่องเงียบๆไปเอ๊ะเลิกขายหรือยังยังนะคะยังขายอยู่แต่ว่าด้วยภาระงานหรืออะไรอะไรหลายอย่างก็ มันเลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาแต่ยังไม่หนีหายนะทักมาก็ยังตอบเหมือนเดิมนะคะแต่บางทีอาจจะตอบช้าต้องขอโทษลูกค้าด้วย นี่นะคะเส้นไหมเป็นประมาณนี้ค่ะคือสมอ 1,690 บาทรวมส่งค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะพี่ขาไป เรื่อยๆไป <laughs> อ้าว ทีนี้ สักครู่นะคะ ผืนที่4ค่ะโอ้ยเอ็มยังไม่เย็บริมนะคะขออภัย มาแบบ ตัวนี้เป็น เครือสมอเหมือนกันนะคะแต่ว่าเข้าทอ ว้าว สวยค่ะผืนนี้ มีแต่โทนแม่ค้าชอบชมพูม่วง ตัวนี้สลับนะคะเว้นช่องแล้วก็สลับด้วยลายขอเจ้า ใครชอบก็เอ็มให้ราคาเดียวเลยค่ะ 1,690 บาทค่ะถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะเครือสมอค่ะ เปิดโปรไปเลยค่ะ จะมาขายให้หมดค่ะวันนี้ <laughs> ไม่เอาไว้ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักมาเลยค่ะ 0972892539 ผืนนี้สวยค่ะ ไหมบ้านทั้งหมดค่ะไหมบ้านล็อตไหมบ้านนะคะเดี๋ยวเอ็มทาบตัวให้ดู เครือสมอลายขอเจ้าค่ะ สวยนะคะไหมบ้านยิ่งใส่นานยิ่งสวยยิ่งนุ่มมองอย่างเงี้ยอาจจะดูทำไมแข็งจังเลยครูอ้าว ท้าให้ใส่ไม่เกิน3ครั้งค่ะคุณได้ผ้านุ่มๆแน่นอน เอ็มว่ามันสวยนานค่ะไหมบ้านยิ่งใส่ยิ่งสวยยิ่งวาว กว้าง1เมตรยาว2เมตรนะคะเครือสมอนะคะน้ำไหลเครือ น้ำไหลลาย ขอเจ้า 1,690 บาทเท่านั้นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆค่ะช่องเล็กๆ <laughs> อย่าลืมกันนะคะ หนานะคะทุกผืนค่ะไม่มีบางค่ะ ดูแข็งๆเนาะค่ะยังไม่อาบน้ำยา ถ้าท่านใดสนใจชอบอาบน้ำยาหรือว่าไม่อาบก็สั่งแม่ค้าได้เดี๋ยวจัดทำให้ได้หมดค่ะ เข้ามาชมให้หน่อยนะคะพี่ๆค่ะอย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะคะน้องอาจจะช้านิดนึง อันนี้ผืนที่4นะคะ โอ้โห ใครชอบจี๊ดๆแบบนี้ ถ้าท่านใดสนใจอยากดูภาพนิ่งก็ได้นะคะพี่ๆเดี๋ยวเอ็มจะถ่ายภาพนิ่งให้ชมทางไลน์ได้โอ้ เป็นลายนกยูงนะคะผืนนี้ เจ็บจี๊ดค่ะสีส้มเลยค่ะ ท่านใดชอบสดๆโอ้โหค่ะผิวนะคะท่านใดผิวขาวๆใส่นี้ยิ่งแต่จะแบบ วาวเลยล่ะค่ะ นกยูงนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเอ็มใส่ให้ชม กว้าง1เมตรยาว2เมตรค่ะเครือสมอนะคะไหมบ้าน ราคาถูกมากค่ะที่นี่ มาในราคาเบาๆนะคะงานทอจากอำเภอชุมพลบุรีค่ะ สวยนะคะ นกยูงค่ะ นกยูงคู่แบบนี้นะคะ พี่ๆดูใกล้ๆดูงานใกล้ๆค่ะ ไหมบ้าน ความสวยของเขา สวยมีเอกลักษณ์ค่ะ เครือสมอนะคะ ราคาเดียวค่ะ หาไม่ได้อีกแล้วค่ะ 1,690 รีบๆนะคะ หมดแล้วคือไม่มาอีกแล้วนะคะ ราคานี้ไหมขึ้นราคาน้องก็จะขึ้นไปแล้วนะคะ <laughs> ถ้าพี่ๆไม่รับล็อตนี้ก็จะ ขึ้นแล้วนะคะ เจอข้างหน้าค่ะ นะคะ สวยค่ะ เนื้อแน่นหนาด้วย แต่ถ้าท่านใดชอบเส้นเล็กๆก็ผ่านได้นะคะ งานของเอ็มแบบเป็นไหมบ้านแล้วก็เส้นใหญ่ ค่อนข้างมีขี้ไหมตะปุ่ม นิดนึงนะคะ แต่น้ำหนักดีค่ะผืนที่5นะคะพูดถูกไหมเนาะผืนที่5เนี่ย เขียวยังไม่ออกค่ะวันนั้นก็เปิดเขียวเหมือนกัน มีเจ้าของไหมคะ เขียวเหนียวซับค่ะ เขียวเหนียวซับมีเจ้าของไหมคะ เครือสมอเขียวเหนียวซับค่ะ ท่านใดสนใจผืนไหนสามารถแคปภาพแล้วก็สอบถามทางไลน์นะคะ ไหมบ้านทั้งหมดค่ะ กว่าจะออกมาได้แต่ละผืนเนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันนะพี่ๆค่ะ ราคานี้ไม่แพงเลยค่ะ ใครบอกว่าผ้าไหมแพงกว่าจะรังสรรค์ออกมาแต่ละผืนเนี่ยโอ้ยมันหลายขั้นตอนมากๆค่ะ ไม่แพงนะคะราคานี้ สอบถามได้นะคะแม่ค้าใจดีมาก <laughs> วันนี้ว่างด้วย วันนี้วันหยุดของแม่ค้าโอ้ดูใจข้างหน้าค่ะ เขียวเหนียวซับนะคะ เครือสมอสีเขียวค่ะ จำไม่ได้แล้วว่าผืนไหนไม่ได้เขียนไว้ สักครู่นะคะ กำลังจัดระเบียบอยู่ เป็นผืนที่6นะคะเมื่อกี้ โอ้ยแม่ค้าก็ไม่ได้เตรียมพร้อมเลย อยากมาพูดก็มาพูดเลย นี่ผืนที่7ค่ะ ตัวนี้ยังคงโทนเขียวเหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะ รากน้อย ค่ะ เดี๋ยวเอ็มใส่ให้ดู ทาบกับตัวจะรู้ว่างานสวย เจอแสงก็สวยผ้าเครือสมอจะมีเอกลักษณ์ของเขา เหมือนซ่อนความสวยไว้ข้างใน แล้วก็เวลาโดนแสงเขาก็จะสวยไปอีกแบบ บางทีมองด้านหนึ่งเป็นสีหนึ่ง มองอีกด้านหนึ่งเป็นสีหนึ่ง ตัวนี้มีทั้งเขียวทั้งฟ้า ใครชอบโทนนี้ ใครสีมงคลใครก็รับได้นะคะพี่ๆค่ะ กว้าง1เมตรยาว2เมตรค่ะ ผืนที่7นะคะพี่ๆค่ะ นาคน้อยผืนที่7มาค่ะ ผ้าไหมทุกผืนมีเจ้าของ เอ็มเชื่ออย่างนั้น ใครเป็นเจ้าของมารับไปเลยค่ะ เขามีเจ้าของของเขา ดูใกล้ๆค่ะ สนใจทักได้นะคะ 0972892539 ผืนที่8ค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นเครืออันปมนะคะ วันนั้นเอ็มพูดผิด เอ็มถามพี่เอี้ยงมาแล้วว่าความต่างของเครืออันปมกับเครือสมอ บางทีก็เอ็มพูดผิดก็ขออภัยด้วย เพราะว่าบางทีเอ็มก็ชอบผ้าไหมแต่ก็ไม่แม่นมากเท่าไหร่ ต้องเป็นพี่สาวที่เขาจะแม่น นี่นะคะ มันมีจุดขาวๆเล็กๆในตาราง เรียกว่าเครืออันปม แต่เครือสมอไม่มี ลูกค้าถามมา เอ็มไปถามต่อให้ ตัวนี้คืออันปมทอแบบลายน้ำไหลนะคะ พี่ๆค่ะ มีเจยข้างหน้าค่ะ งานวันนี้ชมพูอมม่วงเยอะมาก สีแม่ค้าเลยค่ะ ชอบสีนี้ ลืมไม่ลง จะเปลี่ยนใจไปชอบสีอื่น ก็ยังกลับมาหาชมพูอมม่วงเหมือนเดิม ตัดพื้นไหนเอ็มก็ชมพูอมม่วงรู้สึกไม่เบื่อ ใครชอบสีชมพูสีม่วงเหมือนเอ็มมาค่ะ มาเลยค่ะ 1,690 บาทนะคะ ฝั่งนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ลายน้ำไหลสลับสีด้วย แต่ยังคงโทนสีชมพูนะคะ พี่ๆค่ะ ผืนที่8ค่ะ น้ำไหลชมพูอมม่วงนะคะ ตัวนี้คืออันปลมนะคะ มาคืออันปลมผืนหนึ่งค่ะวันนี้ โอ้โห เดี๋ยว หนักเหมือนกันค่ะ ผืนที่9ค่ะ ลายนาคน้อยนะคะ อันโปรงโอ้ยไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะเป็นเครือสมอนะคะ สลับม่วงกับฟ้านะคะ เส้นไหม 1,690 บาทค่ะ สามารถพูดคุยกันได้นะคะหรือท่านใดสนใจจะรับไปขายต่อก็ได้ค่ะสามารถพูดคุยกับเอ็มได้นะคะผ้าไหมบ้าน ความมีเสน่ห์ของเขายิ่งใส่ยิ่งนุ่มยิ่งสวยนะคะ กว่าจะได้มาเป็นเส้นไหมแต่ละ เส้นกว่าจะทอได้แต่ละผืนใช้เวลานานมากเหมือนกัน ราคาเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนค่ะ กับงานที่ทุกท่านได้รับไป นี่นะคะ ผืนที่9ค่ะ ถ้าเอ็มสลับผืนเรียงลำดับผิดก็ สามารถแคปมาได้เลยนะคะแคปภาพมาได้เพราะว่ามันเป็นราคาเดียวกันอยู่แล้วนอกจากผืน ของขอเจ้าที่งานสั่งแล้วก็ ลูกค้าไม่พร้อมรับเอ็มก็เลยเอามาปล่อยให้พี่ๆต่อท่านใดสนใจอยากได้งานหวานๆก็สอบถามได้นะคะ ผืนที่10ค่ะ ผืนนี้ยังหาเจ้าของไม่เจอเลย น้ำไหลเครือสโลงนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของจับจองได้ค่ะ 0972892539 วันนี้อากาศดี เหมือนฝนจะตกครึ้มๆใครที่พักอยู่บ้านนี่สบายๆ ทำบุญแล้วก็มาดูผ้าไหมเอ็มต่อนะคะพี่ๆค่ะ กว้าง1 เมตรยาว2 เมตรค่ะ ตอนนี้ไหมเส้นเล็กค่ะ ไหมบ้านเส้นเล็ก ต้องการเจ้าของแล้วค่ะพี่ๆค่ะอยู่กับเอ็ม นานแล้วค่ะ <laughs> อยากปล่อยแล้ว ดูนะคะ สวยนะ ใส่เนี่ยสวยเลยแหละค่ะตัดใส่ หาเจ้าของอยู่นะคะ หลุดจองเหมือนกันค่ะแต่ตัวนี้เป็นงาน6ตะกอค่ะพี่ๆค่ะ ชมพูม่วงอีกแล้วอุดหนุนน้องหน่อยค่ะ ผืนนี้ยังหาเจ้าของไม่เจอเลยหลุดจองอีกแล้วค่ะ 3,200 บาทค่ะมีหน้านางชายคุยนะคะ ยกดอกลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะ ชมพูม่วงนะคะสีจริงเป็นชมพูม่วงอยากดูภาพนิ่งก็สามารถสอบถามทักแชทเอ็มได้นะคะทุกผืน รอบนี้งานเก่าเก็บงานมือสองยังไม่มานะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวให้เอ็มได้กลับบ้านก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็โรงเรียนหยุดเดี๋ยวกักตัวเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวกักตัวอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นอันเรียนอันสอน 3,200 บาทนะคะ อยากเจอเจ้าของแล้วค่ะ6ตะกอนะคะพี่ๆค่ะยกดอกลูกแก้ว ถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถทักแชทสอบถามได้ขอบคุณพี่ๆที่ รับชมจนจบนะคะจนจบคลิปขอบคุณพี่ๆแม่ๆที่อุดหนุนมาโดยตลอดค่ะ เดี๋ยวเจอสวยๆเจอใหม่ๆหลายท่านถามมาว่า งานเก่าเก็บละครูมาหรือยังยังไม่มานะคะถ้ามาเดี๋ยวเอ็มจะให้ตามลำดับที่จองไว้เอ็มก็เสาะหาให้เหมือนกันไม่ลืมนะคะพี่ๆแม่ๆไม่ลืมใครสักคนค่ะขอบคุณ ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ